ครับสวัสดีครับเช้าวันนี้เช้าวันที่ 6 นะครับ หมวดปุ๋ยก็ JC สาขาจันทบุรีแล้วก็เอ็มชอบวันนี้ก็ได้ออเดอร์ปุ๋ยนะครับ วันนี้ปุ๋ยมูลค้างคาว นะครับ ก็ช่วงนี้เกษตรกรก็ต้องการ ที่จะใช้ในการบำรุง แล้วก็ทำใบนะครับ ไปกับพร้อมกับฮอร์โมนทางใบนี่นะครับ นะก็สั่งกันต่อเนื่องเลยนะครับ สั่งกันต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ถือว่าปีนี้นะครับชาวจังหวัดจันทร์นะฮะภาคตะวันออกเนี่ยใช้ปุ๋ยของจอยแอนคอยเนี่ยจำนวนมากขึ้นนะมากขึ้นกว่าทุกปีเลยนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เลยปุ๋ยแบรนด์ของ JC ของเรานะไม่ว่าจะเป็นมูลค้างคาวทองล้นJ&C ตัวใหม่นะครับ ใช้ได้ทุกพืชแล้วก็ทุกฤดูกาลเลยนะครับ ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำนะที่ใช้ก็ได้ผลนะครับทำให้เพิ่มยอดจำนวนปุ๋ยมากขึ้นนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าน่าจะได้เกือบ2 เท่าเนาะที่ได้สังเกตนะแค่สังเกตนะยังไม่เป็นทางการนะครับ นี่ก็จะ ไปส่งลูกค้าข้างในนะครับ อยู่ที่ นู่นเลยโชคดีบ่อไร่นะฮะไปทางตราดเลยครับ ครับผม นะเกษตรกรท่านใดที่ยัง ไม่เคยใช้ก็ลองใช้ดูได้นะครับ ลองใช้นะฮะเราเปลี่ยนใจใช้ดูสัก10 กระสอบ5 กระสอบนะใช้ดีแล้วก็ซื้อต่อไปเรื่อยๆนะครับ นะสอบถามได้แล้วครับนะ0983959924 หมวดปุ๋ย JC สาขาจันทบุรีนะครับ สวัสดีครับ